สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่บน iPhone นะฮะบน Netflix นั่นเอง ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนภาษาให้กับเจ้า Netflix บน iPhone นะฮะวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดใครเปิด Netflix อยู่นะฮะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปิด Netflix ลงไปก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ตัวเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือ Safari นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเปิดขึ้นมาเลย และก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เว็บ netflix.com นะครับ จากนั้นนะครับก็ล็อกอินอะไรเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงขีดขีด3อันตรงมุมซ้ายบนนะครับ จิ้มลงไป1ที แล้วก็ไปในส่วนของ Account นะครับ ตรงนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง กดลงไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาทางด้านล่างๆครับผม ในส่วนที่เป็นรูปหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ทางด้านมุมขวามือนะครับ หลังในส่วนของรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยจะมีลูกศรเนี่ยทิ่มลงแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมเป็นคล้ายๆตัว V นะฮะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดลงไปได้เลยครับผม และมันก็จะมีเมนูขยายออกมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของตรงนี้ครับ Language ตรงนี้นะฮะ ทางด้านหลังจะมีปุ่ม Change อยู่ให้เพื่อนๆกดไปได้เลย เมื่อมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนหาภาษาไทยได้เลยครับผม เมื่อเจอแล้วก็จิ้มลงไปที่คำว่าไทยนะครับ และสังเกตดูปุ่มฟ้าๆเนี่ยมันจะย้ายมาอยู่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลว่าทำถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงไปทางด้านล่างครับผม มันจะมีปุ่มเซฟสีฟ้าๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยจิ้มลงไป1ที และมันก็จะกลับมาที่หน้านี้แล้วนะครับ พร้อมกับขึ้นข้อความสีเขียวๆแบบนี้ว่าบันทึกภาษาเรียบร้อยแล้ว แปลว่าทำถูกต้องนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดเจ้าเว็บนี้ไปได้เลยครับผม จากนั้นก็รอสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยไปเปิด Netflix ขึ้นมานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ Netflix บนเครื่องของเรานะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ